เลยที่เขาที่ส่งมา คำว่าคลิปสร้างรายได้นั่นแหละนะคะทุกชาก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะคะก็ไม่ได้ช่วยอะไร มาเฉยๆนี่คือไม่ได้ช่วยอะไรหรอกถ้าพูดถึงว่าจะไปช่วยคะแนนหรือว่านาทีเพื่อนเป็นกำลังใจนะคะวันนี้ขอสวัสดีค่ะลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ คุณได้ แชร์อัปเดต แชร์อัปเดตและเริ่ม การสนทนาแชร์อัปเดตอยู่ตลอดเริ่มการสนทนาตอนนี้เรายังไม่จบเฉยๆยังไม่ไปถึงเส้นตรงนั้น อ่า แต่คุณยายทองใส อาวุโสแล้วเหรอถึงคนเข้าใจดอกไม้ก็เข้าใจอยู่ว่ามากนะแต่พอตอนเรามาทำคลิปนี่เพื่อนเราหายหมดแล้วนะจำหายหมดแล้วนะตะมุตะมีนะทำไปก็ไม่มีคนดูให้เกินมากเพื่อนเราไม่ดูเพื่อนเราไม่ดู อ่าเราจะส่งสามนาที สามนาทีโฆษณาห้อย แล้วก็ตอบกลับ ตอบกลับความคิดเห็น ต่อโพสต์ของคุณด้วยนะคะ จบมาดูเองก็แล้วกันว่าเป็นยังไงการที่ไม่ การที่เพื่อนๆไม่สร้างปฏิสัมพันธ์กับเรา ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะมีมีแค่ไปมองดูเฉยๆ เขาจะจับอยู่ตรงที่มาคอมเมนต์นะคะเขาจะจับ ได้ไหมคงจะได้เยอะแล้วมั้ง ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจไลฟ์สดตัวเองอ่ะมันเสียเวลาไปดูนานดูดูให้เพื่อนไม่จบ อันนั้นรายได้ไม่มีค่ะเพื่อนไม่ได้ ค่าอะไรเลยนะคะถ้าไปดูไม่จบนะคะมาตั้งห้าหกเดือน พอถึงที่จะสร้างรายได้แล้วหาคนคอมเมนต์ให้ก็ไม่มี เนาะยายไหมว่าไหมหาคนมาคอมเมนต์ให้ก็โอ้ดีดีดีจ้าดี ยายสนับสนุนเรื่องแม่สนับสนุนนะเรื่องเต้นนิดๆหน่อยๆเต้นสวยงามเนี่ยเต้นสวยงามนะคะดอกไม้บอกว่าตรวจแล้วค่ะโอเคดีมากค่ะ สอบถามคนที่เขาผ่านมาก่อนโอเคค่ะถ้ามันผ่านก็ดีเพราะนั้นเราไปทำคลิปมันก็ ตะมุตะมิอย่างนั้นแหละเนาะ จำเรียงบอกว่ายังจ้ายังไม่ผ่านเหรอคะใช้มาหลายปีใช้มาหลายปีแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรแคร์เรื่องอะไรบ้างๆอยู่ในในโทรศัพท์นะคะ ผ่านคลิปยาวส่งห้องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นคือช่องที่เราสร้างรายได้อยู่ตอนนี้นะคะ ให้เกินมากเพื่อนเราไม่ดูเพื่อนเราไม่ดู อ่าเราจะส่งสามนาที สามนาทีโฆษณาห้อยเดียวก็ถูกแล้วล่ะของดอกไม้ก็หน้าสวยๆออกมาทุกวัน คุณยายทองใสบอกว่าสวัสดีจ้ามาให้กำลังใจจ้าแต่ว่าคนที่จบไปแล้วก็ไปเร่งทำคลิป หาคลิป หาคลิปที่มาลง ถ้าถ้าไม่ได้อันนั้นนะคะจะมีโฆษณาแล้วก็ดูให้จบนะคะ ดูดูการพูดจบและโฆษณาแล้วเราจะเอาอะไรไปสร้างรายได้ได้เนาะพูดไปแล้วก็พูดความจริงนี่แหละพูดความจริงให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆก็เหมือนกันตะมุตะมิ ยังคงทำงานอยู่ทุกวัน และเพื่อนๆเราก็จะได้เห็นกันว่า เผื่อวันไหนที่จะคิดจะอยากออกมาคลิปยาวส่งห้องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นคือช่องที่เราสร้างรายได้อยู่ตอนนี้นะคะ ผ่านโฆษณาสตรีมมีห้าข้อนะคะมีห้าข้อ หนึ่งเราต้องอยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์สองใครก็ไม่เห็นนะคะ แต่บางห้องเห็นบางห้องไม่เห็นก็หมายความว่าระบบเขาให้เห็นห้องนี้ไม่ให้เห็นห้องนี้ไปหลายคนทีเดียวเลยอยากช่วยเพื่อนอยากช่วยเพื่อน แต่ก็เลยเป็นนั้นว่า ถูกระงับ นะคะเหมือนเดิม แล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์กันอยู่ทางในคลิปนะคะ เพื่อนๆเราทั้งนั้นแหละค่ะที่จะปฏิสัมพันธ์มา แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วล่ะ คุณยายไหมบอกว่าใช่ค่ะเพื่อนไปไหนไม่รู้เราเรายังไม่ได้ไปสร้างเอาอะไรจากที่ไหนมันอยู่ในรอบข้างเราก็เอาอันนั้น แค่นั้นเองนอกจากว่าคนจะเข้ามาชมนี่เข้าทำได้ทำดีอยู่นะคะ ขอตัวก่อนนะคะดอกไม้บอกจ้า ขอบคุณนะจ้าดอกไม้อ่าดอกไม้ อ่าถ้าคลิปไปส่งช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่เป็นวิดีโอ on demand วิดีโอยาวเนี่ย สวัสดีจ้ายูน ยายไหมกำลังรับชมอยู่สวัสดีจ้ายายไหม ของแต่ละบุคคลนะคะ มีเพื่อนเข้ามาแล้วขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณปาคอ ระงับก็เลยไม่อยากจะให้ใครมาโดนไม่ อ่าไม่ไม่พิมพ์ต่อก็ได้นะยายไหมนะฟังฟังไปเฉยๆถ้าอยากจะ ในเนื้อหายายไหมขอบคุณคุณป้าบุญเหลี่ยมขอบคุณคุณจำเรียงขอบคุณคุณเกต ขอบคุณคุณดอกไม้ขอบคุณแองเจิลโอ้ไม่มีคนมาขั้นกลางให้เนาะคุณประคองจ๋า ผ่านนานหรือยังเนาะดีใจด้วยได้ไหมเข้าไปอ่านบ้างไหมเนื้อหา ในเนื้อหาข้อมูลเชิงลึกอะ ต่อเวลาเลยว่าไม่ค่อยเจอแม่ไม่ค่อยเจอยายเสงี่ยมเลยว่างั้นนะ เจอยังไงล่ะคะเขาปิดสต็อปดูจบแล้วมันถึงจะมีค่ามีความหมายนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะขอบคุณป้าที่มาให้ยังไม่ได้เข้าหาใครเลยนะวันนี้ก็ แต่ว่าทางทาง เอ ไอ คงส่งคนใหม่มาส่งคนใหม่มาเรียงเรียงหน้ามาเลยนะคนใหม่คนใหม่เยอะสวัสดีค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยกับแองเจิลเด้อคนบ้านเราขอนแก่นเด้อดอกไม้ก็คนขอนแก่น แองเจิลก็คนน้ำพอง ดอกไม้บอกว่าป้า อ่าครึ่งครึ่งทางหรือยังเนาะจำเรียงนี่ครึ่งทางหรือยัง ครึ่งทางหรือยังวันนี้ไปไปวัดมานะคะ บางอันก็ห้อยเฉยๆแต่ห้อยเฉยๆก็ก็มีนะเขาก็มีรายได้เหมือนกันแต่บางอันก็จะวิ่งขึ้นตรงกลางนะคะบางอันก็จะ แล้วก็ตอบกลับ ตอบกลับความคิดเห็น ต่อโพสต์ของคุณด้วยนะคะ สวัสดีจ้ายูน ยายไหมกำลังรับชมอยู่สวัสดีจ้ายายไหม ชอบสนุก เต้นไปห้าคลิปสิบคลิปทำไปเลยเกลียวนะสั้นๆเต้นนิดๆหน่อยๆไปได้เหนื่อยตามเยี่ยมแล้ว แต่ว่าจะไปเยี่ยมอยู่ประคองจะไปเยี่ยมอยู่ เมื่อคืนไปเยี่ยมคุณยายไหมอยู่นะเมื่อคืนเนี่ยเยี่ยมยายไหมอยู่ นะคะมีคนมาขั้นกลางให้ โทรศัพท์แม่เสงี่ยมไปไหนเนาะอันนี้ยังไม่เห็น สวัสดีชาว เฟซบุ๊ก ทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีชาวครีเอเตอร์สวัสดีชาวเรียว มาตั้งห้าหกเดือน พอถึงที่จะสร้างรายได้แล้วหาคนคอมเมนต์ให้ก็ไม่มี เนาะ ยายไหมว่าไหมหาคนมาคอมเมนต์ให้ก็ตะมุตะมิ <laughs> เหมือนกันอยู่เหรอเหมือนกันอยู่เหรอ เหมือนเดิมค่ะตะมุตะมิใช่ใช่ใช่พี่สยามเองโอ้โหมีคลิปมาลงมันก็ไม่มีเหรียญที่จะเข้านะคะไม่มีเหรียญที่จะเข้า แต่ว่าถ้าเราลงคลิปไปแล้วนั่น คนต้องโพสต์สม่ำเสมอด้วยนะคะ เพื่อรักษาการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายนะคะ หรือพูดคุยสเพเฮระกันก็ตามนะคะก็ จะได้ออกมาพบกันในรายการนี้นะ แต่เราจะไม่ได้มาไลฟ์เพื่อเก็บนาทีเราจะมาไลฟ์เพื่ออสะสม เปิด เพื่อรักษาการมีส่วนร่วมนะคะ การมีส่วนร่วมการสร้างปฏิสัมพันธ์ยังต้องมีนะคะเพื่อนๆจ๋าจบ สามมีเพื่อน ห้าพัน คนขึ้นไปนะคะสี่ก็เรื่องคลิปวิดีโอยาววิดีโอ on demand นะคะก็จะบ่ายสองที่มาไลฟ์นะคะมาไลฟ์บ่ายสอง แต่ถ้าวันไหนที่บ่ายสองไม่ได้ไม่ได้ออกมา สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ไม่ใช่ ชาวเรียวก็ตามนะคะจะไปชมไลฟ์ได้อย่างนี้ ก็ขออภัยนะก็เข้าไปในคลิปก็แล้วกัน แม่ไปทางคลิปเด้อดอกไม้ยายทองใสบอกว่ามองไม่เห็นคอมเมนต์ตัวเองเลยค่ะโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสหรอก อาจจะมีระบบ อาจ ตัวค่ะ เชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมายด้วยวิธีการหลากหลายนะคะมากนะแต่พอตอนเรามาทำคลิปนี่เพื่อนเราหายหมดแล้วนะจำหายหมดแล้วนะตะมุตะมีนะทำไปก็ไม่มีคนดูได้อันนั้นนะคะจะมีโฆษณาแล้วก็ดูให้จบนะคะ ดูดูการพูดจบและโฆษณาเลยว่าไม่ค่อยเจอแม่ไม่ค่อยเจอยายเสงี่ยมเลยว่างั้นนะ เจอยังไงล่ะคะเขาปิดสต็อปขอบคุณคุณยายทองใสขอบคุณคุณสุพนี สุพนียังไม่เข้าหรอกค่ะอันกำลังรับชมอยู่ ขอบคุณนะคะทุกคนนั่นจะมีโฆษณานะคะ จะมีโฆษณาแล้วก็ดูโฆษณาให้จบนะคะ ถึงเขานั่นเขาจะบอกให้เราเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึก พอเข้าไปดูแล้วดูว่ามีอะไรเขาบอกพูดถึงการต่อยอดนะขึ้นทีหลังนี้เราก็ต้องดูโฆษณาให้จบด้วยแต่บางอันเขาก็จะไม่เล่นเขาก็จะห้อยอยู่เฉยๆนะคะก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาก็แล้วกัน อันนั้นน่ะหกหมื่นนาทีแล้วเหมือนกันแต่ว่า